เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปากับแม่ล่าแล้วเนาะ วันนี้แม่ล่าปามาแอวเจ้านาคาเฟ่นะเจ้า อยู่บ้านที่ละปูนเนาะ เขาจะมาเส้นสารปียังเนิ้งก็ได้นะเจ้า หรือจะมาเส้นนิคมอุตสาหกรรมละปูนก็ได้นะเจ้า เจ้าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางในร้านกันเนาะ เจ้า อันนี้บรรยากาศในร้านนะเจ้า เจ้า อันนี้เปิ้นเอาเรือหางยาวมาทำเป็นโต๊ะนั่งนะเจ้า กังหันเวียดนามนะเจ้า เนี่ยเจ้าอยู่กลางโต้งเลยเนาะ อากาศเย็นสบายเนี่ยเจ้า มีสองชั้นนะเจ้า ชั้นบนบนตัวนะเจ้า เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนบนเนาะ อันนี้บรรยากาศชั้นบนนะเจ้า ชั้นสองเนาะ นี่ตอนเมื่อคืนนี้ถ้าจะเย็นสบายดีนะเจ้า อากาศเย็น อันนี้ขนาดเมื่อวานนะเจ้า อากาศยังเย็นเลยเจ้า เจ้าไผ่พานมาตอนนี้ก็แวะแอลได้นะเจ้า เจ้านาคาเฟ่เนาะ อยู่บ้านที่ละปูนนะเจ้า นี่บรรยากาศรอบๆร้านตั้งลุ่มนะเจ้า ซุ้มนี้ก็นั่งได้สองสองโต๊ะนะเจ้า นี่บรรยากาศรอบๆร้านนะเจ้า นี่จันหลุมเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ล่าด้วยนะเจ้า สวัสดีนะเจ้า